มีแต่อีแตก
เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ตัวนั้นมันหญ้าหลายเนาะ ตัวนั้น
ใส่เอาขนมให้ เอามาเบิดถงน่ะลอย เอามาเบิดถง
ถงเด้ ซาน่ะ ก็ตกของซาน่ะ
หลายคู่หลายคนก็อยากเห็นน้องมีมี่ว่าซั่น เฮ้ย ใส่ว่าไปนอนนะ ใส่น้ำอันสีดำนะพี่นี่ ก็ดอกเด็กน้อยดำนาไว้ เอามาเบิดถงนะลูก ใส่วุ้นเจ้าสิกินเบิดบ่ ให้อ้ายอันหนึ่ง ย้อยเอาสอง ไป ไปเอามาอันหนึ่ง
เด้อ ว่าแต่เฮ็ดเนาะ แล่นมาใส่
บ้านเราสิไปนอนเนาะ
ข้าวนะ ของเจ้าก็คือกันบ่นี่นะ
นี่แหละ ก็อันเตี้ยนะ
หยาบ
บ่ได้หยาบได้ บ่เห็นหยาบ
มันบ่อยากออกเนาะ คันว่ากล้าเพิ่นน่ะ
กินอยู่ขนมนี่
อ่ะ ไม่รู้
เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร เอา
ถูจ้า ถูจ้า
อยากกินวุ้น ไปมาให้อ้ายนี่ลูก ไปมาให้อ้ายอันหนึ่งเร็ว เร็ว
ตานี่ก็ตานั่น
อ่ะ ขนมนี่
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
อ่ะ เร็ว
เอาไปละ อ่ะ ถูจ้า ถูจ้า ถูลูก ถู ถูไว้
เอาตัวนั้นมาให้อ้ายอีกเด้อ เอาขนมนี่กะไว้กินเด้อ เอาไว้
ลูก ถูจ้า
กินโลด เออ จิ้มเลย
หล่น
กินโลด
ขอบคุณละ
อ่ะ สบายดีป้าลุงก่อน แน่ สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดีป้าลุงไว้
สบายดีป้าลุงเร็ว
สบายดีป้าลุงด้วย
น่ะ ลืมแล้ว บ่ได้มาแต่หึง
บ่ได้มาแต่หึง สบายดีป้าลุงด้วย
เฮ็ดได้ไหน
เฮ็ดได้ลูก สบายดี สบายดีป้าลุง
มึงดูตากก็มีแต่เหี่ย ไปค่ะ ไปกินอยู่โฮมปะเฮาปะ
สบายดีป้าลุง สบายดีป้าลุงด้วย
เฮ็ดอะไร
ถูจ้า
ถูจ้าน่ะนะ
ถูจ้าลูก ถูจ้า ลงมาลูกกาน้ำน้อยหนึ่งเช้านี่ โอ้ หญ้าน่ะมันมาเนาะ
ไปอยู่พู้นได้ซื้อใหม่ได้แม่มันว่า ซื้อหยัง ซื้อเอี้ยง
แต่ว่ากล้าแม่ตาเอาให้นี่งาม
เออ
โอ้ สุดยอดว่ะ นี่ผมดู
เป็นตาสิพอหน้าอยู่
อย่าเล่น อย่าเล่น คิดว่าย่านพอแต่ทั้งนี้แหละ ก็มูลเมียนี่ก็ยังดีอยู่
แต่สิเฮ็ดอะไรบ่สิ
เด้ ตาน้อย
เออ
ตาน้อย อาศัยขึ้นเทิง
ไฮ่ใหญ่นี่ก็แม่นบ่น่าจะ
ใช่ โอ้ ของเขาอ่ะ ลุ่มนี่ ลุ่มไฮ่ ไฮ่มีน้ำไฮ่หนึ่ง
ลุ่มไฮ่มีน้ำ
โดย
ไฮ่ใหญ่นะของเขาเจ้าบ่
ของเขาเจ้า
โอ้ มันก็เป็นตาม่วนแล้วเนาะ คนเขาเจ้าจ้างบ่ตัวน่ะ
ตัวละ 15 คนอ่ะ
หน้าไผน่ะ
เป็นนาลุงเอีย
เออ เขาจะไปเอาคนใหม่ใส่กระโดดเนี่ย
บ้านเขาอันไอ้ลือ
เป็นวันบ่
เป็นวัน เขาเจ้าเป็นวัน วันละ 200 แต่เขาเจ้าบริจาคกันได้
15 คนน่ะ
โดย ไปใส่เขาก็ไปนำ
บ่ น่าสิแยกเป็นสองกลุ่มเนาะ
โดย โดย
เขาบ่แยกได้อะ
โอ้มันก็ถ้าคนอยากได้หน่อยได้ซะ
เขาก็บ่ไป
จะว่ากล้าให้มาเห็นกันดีใจโอ้งามบ่กล้า
กาไม่ตานะพี่น้องเอ้ยนะ
ก่อน
กีบงาม
กล้าไม่ตา อีบ
เขาเจ้าว่ามันได้เข่าได้เข่า
บ่ใกล้ๆด้วยอ่ะ
หน้าน้อยเดียว
บ่ใกล้ๆมึงดู
มันแตกกกแตกกอ
น้ำมันมีน้อยเดียว
โอ้มันก็เป็นกีบเป็นกีบ
อืม
นี่แหละอามาถ่ายคลิปมือแรกเมื่อวาน
เออนี่น่ะ
อืม
ได้เด้ว่าจักมือละ
งามยังวะ งามกล้ากีบ
เอาลงลกได้ไหมลอย
ดับมาเนาะ
ลองลบดูลอยลง
หา
ลงลกได้ไหม
กล้ามึงดู
ต่ออยู่ป่า
ลงกล้าหน้าลุงดู
เขาลงปุ๊บปุ๊บให้หน้ากับมันให้ให้ไปง่าย
ลบมึงดูหน้าลุงดู
ใหญ่ใหญ่แต่แล้วนี่แท้คุณนั่นแหละ
เออเขาเจ้าเนี่ยแล้วพ่อจังเอามาพี่นะ
ก็
อันจ้างโลกาก็เข้าบ่ได้เอาครูละหาบาทได้เอา พาเป็นวัด
เป็นวัน
วันละ200ใส่ประจำ
เป็นวัน ปึ๊บเอาเป็นวัน
เออเคยหล่ะพสิลงละพี่น้องเอ้ยบาด
เต้เต้ รีบเด้อ
เสื้อผ้าเสื้อบ่มีใส่แล้วฮะ
ต้องใส่ดอกป้าเปื่อยอยู่โลด
ลิ้นแล้วถ้าเธอดึงเศร้านี่นั่น
ไปตะม่วนอยู่ดอกพี่น้องไอ้ทงนี่เรียกทางใดก็มีแต่คนดำ เอ้าเราคือมาปืนขนาดกระโดดแทน โอ้ย มอดมึงอ้าวมึงเดมอด ทางนี้นะเฮ้ยจะไปยังเกาะ เจ้ากะลกกอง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 เมียน
ยอดการจบเป็นอย่างเท่
มาโทรศัพท์นะจะไปได้
ครับสบายดีมินรักมาเต็มที่
อ่ะอีลอยไปถ่ายให้แม่ใหญ่ ไปถ่ายรูปอยู่ใช้ด้วยนี่
ไป
จิไปเล่นโกคามอ้ายสิไปนอนหน่อยได้
โคคามไม่ได้มีแต่มาเต็มอยู่จากมาไปมายาว
หยัดมาเลยลูก
มาเขา
ไปโลดดุ้งสิไปโคคาม
เออไปโลดซะลูกสิไป
มาผลนั่งดอกนอกลูกละ
สบายดีพี่น้องมื้อนี้ก็ มาลูกก้าซอยน้องมอสจักสิได้จักมัด มัดหนึ่งนี่ถือว่าสุดยอด
เจ้าโอ้ยเอาจะลกบนให้เจ้าก็บ่ได้ดอกขอเจ้าบ่ได้มันเด้
สองมัดนี่จัดไป เนาะ
แม่น
บ่ลงดีกว่าเนาะ
เอา
ดินทรายบ่นี่ปะ
ยิบใช่
ดินทรายมันสิลกง่ายอยู่เนาะ
มันคือลมแท้
ดินทรายจะบ่ล่มเลย
มันหล่มได้บาง นุ่มๆดินกะ แล้วลกไปนุ่มๆเอา
เป็นอะไรคุณ นุ่มเนาะ
หน้ามาคอยล้าขนำล้าสิลกง่ายกว่านี้อยู่
มันดินสิบ่ติดเนาะ
ก็เป่งลงมาหลายๆตีเนี่ย
อีแม่ก็ว่ามันยาวเนาะอันนี้ตัวนี้แม่แม่
ลูกก็เบิด
สิโจ้งเฮ็ดหยังมีแต่นกออกเลยก็ดำนา
บ่ จ้ะ เห็นว่ามือก็สิได้
ดินเป็นสะเทือนเนาะหมอเนาะ
เออ มันนุ่มเกินเนาะ
อ้าวดินติ้งอยู่อยู่ ก้านมันบ่อยากออกมันได้เนาะ มันก็เลยห่าง
บ่มีหยาบ่ต้องเข้าลกให้
นี่นะแต่เขาลงเทิงเขาเลือก
เขาลกมาให้เทิงนะแม่นบ่
คือบอกเขาเจ้าลกแล้วบ่มีนี่
โอ้ให้เขาลกคำแม่นเว้านะให้เขาลกให้ผู้มันหนาๆโลดมันจั่งได้หลาย
อืม บรรยากาศสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
ใครไม่หยาเนาะ
โอ้ยคนตะเอา
โอ้โลกาใหม่เนาะเฮ้ยเจ้า
โอ้ว่าข่อยมันเซียนลกกะ
เจียน ท่านสิเป็นเจียนอยู่นานเนาะ
โอ้ยการลกกะคือวิธี ต้องยืนโลก
ไม่ต้องนั่ง
ก็นั่งโลกแล้วมันบ่ไหว
อ้าวแล้วคนอย่าง
ตีลังกาโลกก็ตีโลด
หรือว่าจะลอยโลกก็ได้มอดจัดไป
ไม่เอาด้วยดิ
เอาลูกกาเขานั่งบ่ได้ได้ นี่คือของโก๊ะ
เห็นว่ามันอ้วนนั่นนี่ก็ได้
เออ
โอ้ยเฮาก็กลัวบ่ได้เด้อ
ต้องนั่งตั้ง
ต้องนั่งตั้งโลก
อันบ่มีตั้งก็บ่โลกอี
ลกบ่ได้อีก
เออเคยนั่งตังจักเทื่อ คือผ้าท้องบักใหญ่กับ มันคงโกะเบิดมือแหล้ว คงโกะลากับมาแสบบ่โหกแล้วบาด
คนโกลายจนบ่หมดหัวใหญ่
มาถึงหัวโปบ่บ่
กู้แล้วมาบอกคิดเอาคิดเอา
เขาอีแลนบ่ทันได้ดำบ่เขาอีแลน
ออกหมด
ก็ดำหน้าทวงมาเด้
อืม
ใส่เยอะคอย
เฮ็ดจังได๋เขาอันคนดำเขาบ่อัดเบิดบ่เนี่ย
เกี่ยว
ทางเขามาทางใดนี่
เออ สีเช้าสี
แค่นั้น จัดทางไหนคนทางก็มีเฮ้ย
มีหนทางบ่
ทางก็ไผเด็ดแหละ
เออ
เวลาเฮาลกเลยก็ถ้ามันมีน้ำนะพี่น้องมันสบายแบบว่า มันน้ำล้างไปล้างมามันก็เปื่อยออกหมดดินนี่ แต่นี่น้ำถือว่าบ่อยากหลายคันว่ามันต้องหลายกว่านี้หน่อยนึง
น้ำบ่อยากลาย
เป็นว่าที่ไหนเป็น
งัวผู้ใดผูกเต็มอยู่แถวเทิงน่ะ ซื้องัวบ่มอด
ฮะ
มึงซื้องัวบ่
หมดนะ งัวเอองัวปะปิ่ง
มันหมดเอาเงินเลยเด้ถึงหัวดิ
บ่เฮาเว้าเฮาบ่เคย เลี้ยงงัวมันจะบ่เคย
เลี้ยงอยู่บ่หมด
ใครอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศก็ บ่ได้ร้อน
ใช่แต่มื้อนี้แดดก็บ่แห้งหรอกเมฆก็หลายมันน่าสิ
โอ้
แต่น้อยก็ครึ้ม
แต่ว่าซุมเฮาก็
แรงมาก็ฝนตก
พาวเฒ่าพาวถ่ายพาวเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
อยู่ว่าไปใส่
ค่ะ ขังทั้งม้าผูกทั้งงัวทั้งควายมีอันตอนนี้ มาลัดละวันเอามาผัวเสีย แล้วเจ๊เสอแดกโทรมาบอกว่าไปเอามาว่าซั่น จักมันมาแต่ทางใด
ไม่ ข่อยจนฮอดเจ้าสิกลายบ้านน้อยข่อยไล่มาในกูนะกูแท้ได้ยับ เงินสินะไล่มาจะได้ก็บ่มามาเอาหืนแล่นเอาเฮือนบักสีเลยไปเลยจะไปทางไหน ไล่ตั้งแต่
ไปหามิมิเนาะอยู่ผู้ห่มผู้ดอกเฮา
สบายดีพี่น้องโอ้ยเขาก็มาบ่ได้
จ๊ะเอ๋ ห่วย มาสร้างว่าแท้ อู้เขามีแต่มาแท้นั่น จ๊ะเอ๋
ได้นะ
ลืมถูช้าเลย
ถูจ้าลูกถูจ้า
ถูจ้าก่อนเร็วๆ
ถูจ้าสบายดีพี่น้อง
กี่ข้าวยังอายมื้อเช้า
มื้อเช้านี่กินข้าวกับบัน หยังน้อมื้อเช้า ขนมป่นแมงดาก็ได้มันเป็นแจ่วบ่ได้เอ้ย
อือ
ป่นแมงดาก็เป็นแจ่วเบิดกับปลากระป๋อง
โอ้ย
แล้วสิแกงหน่อไม้รอบเที่ยงนี่
ไปหาหน่อไม้นะ
แม่อ้วนครับนี่แหละ
ไปมาเนี่ย
กำลังเริ่มสิไป
<laughs> ป้าพี่น้องเอ้ยจุดสิเที่ยงจังสิไปหาหน่อไม้มาแกง
เด้เนี่ยเด้เนี่ย
เห็นเมียนแล้วบ่ว่าจังไดหน่อไม้น่ะ
นี่อ่านเลยเนี่ยตามบุงเนี่ย ตามบุง นี่ตามบุง
อืม
เดี๋ยวว่าที่หายเป็นคืนแล้วนี่ เอาไปเช้า
เออพอขึ้นได้แล้วเขาสิไปหาหน่อไม้ไง
พักกันไปเช้าคุณละอยู่เตียงเย็นๆอากาศเย็นๆเตียงอ่ะ
อืมไปอยู่พุ่นบ่
โดย
ห้องมันลงมาถงจังซี่เนาะมันโลด
อากาศมันละ
ห้องซุมเจ้าไผละมันแออัด
อากาศในเที่ยงมันอึดอัดเนาะเนาะ
อือ
มันเป็นลมเป่าเนาะ
อือ
ใจก็จะขาด
แซ่บอยู่ มิแซ่บอยู่
บ่
โดย
โอ้ยเอามาคืนได้ซะ
แทบแทบ
อาเมื่อได้ซะ เว้าแล้วบ่แซ่บ
แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เพิ่นว่า
อีร้อยนางยังน่ะลูก คือบ่เอาเกิบห้องติ
แซ่บ
เอาถ่ายรูปกับอ้ายน่ะ
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ถ่ายรูป
ยังกำลัง
มาตอนน่ะเพิ่นจ่อยเนาะเพิ่นเบ่งเด้
เอาพาไปเขาเสือ
หึ
เอาพาไปเขาเสือ
อืม
มื้อนั้นเด้ เอาเที่ยวไปเที่ยวมาเที่ยวไปเที่ยวมามันบ่อยู่มันบ่นอน
อืม
มันลี่ได้อาเอ้ย
อืม
มันตุ้มห่มความหนาความตามปุดปัดปุดปัด
อืม
บางนาเขาปุ่มเหยื่อเหยื่อเขาพาลงไปเทียงป่าเลย
แล้วคักแล้วอยู่พุ่นเนาะ
ยัง
น้อยเทียงป่า
ตะกร้าสองตาเอา
บ่ได้จูบน้ำใส่บ่ซะ หรือบ่มีหม่อง
มันกะยังคาตา
กายยังค่า
ขาเขาเจ้าลูกเอา
โอ้ ของคุณไล่ลุงสูบยาไปถึงกันบ่ได้นี่
เออ
เอาศพย่างจะไปเที่ยวลาเลย พอเวลาขึ้นแล้ว
ปากที่ถูกยังวะแล้วไปสูบยา
<laughs> มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพาจากแล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อ่ะบ๊ายบายบ๊ายบายเด้อ
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
บ๊ายบายก่อนเด้อ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
จุ๊บจุ๊บเร็วๆโอ้ย
บ๊ายบาย
บ้านมาเห็ดตาใส่ ก็เห็นบ่เดี๋ยวนี้